สวัสดียามเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามคักงามแหน่ค่ะ มาคู่มื้องามคู่มื้อมาคู่เธองามคู่เธอเป็นไปคู่เธอค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็พ่อว่างามคักค่ะเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ย งามหลายงามหลายค่ะ งามหลายๆงามคู่ดอกงามคู่นาง จริงๆแล้วดอกอันนี้เพิ่นโหยตั้งแต่หึงเด้อค่ะ แต่โซนผ้าหากก็อ้อค่ะ <laughs> งามคักงามแหน่นี่ก็ดิหมายถึงดอกอัน ดอกอันระฆังเนี่ยค่ะระฆังหิมะนี่ งามแต่แท้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งซอยแหน่ค่ะ งามคักงามแหน่ค่ะมื้อนี้ช่วงบ่ายแล้วฝนตกค่ะ งามหลายๆมาฮอดสวนโอ้ยกะจะอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็พวกว่าคักค่ะ งามหลายๆค่ะ โอ้ย งามงามซื่นเจอหลายๆค่ะ ซื่นเจอหลายๆ งามคักงามแหน่พ่อแม่พี่น้อง งามคักงามนี้ คันเราไปเบิ่งอยู่สวนสาธารณะ หรือว่าอยู่สวนที่เพิ่นนั่นมืออาชีพนะคะโอ้อันนี้ก็คือหักอันนี้นะโอ้ยเสียดายเดะหัก หักหักหักกล้องลงเลยค่ะ มันก็อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นมืออาชีพมันก็ต้องงามอยู่แล้วแต่ว่าในสวนของเรานี่โอ้ย ได้ส่ำนี้นี่ งามหลายพ่อแม่พี่น้องซื่นเจอหลายๆค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนค่ะค่อยสะออน งามไม่หลายค่ะงามไม่หลาย มันในสวนป่าค่อยนะ อันนี้คือสวนป่าค่ะ ดอกไม้ดอกหญ้ากระจะอยู่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นกุหลาบเลย อันใน ภาพว่าพาซื้อกุหลาบเลยมาแต่ว่า ตอนนี้มีมีแหน่เจอไปเลยอันนั้นมันเป็นกุหลาบเลยอยู่บ่เพราะว่ามีเลยเลยพ่อแม่พี่น้องมีไปมีมาอยู่ซื่อๆอยู่ สงสัยมีแม่นกุหลาบเลยแล้วค่ะสงสัยซื้อมาผิดแล้ว สงสัยเอามาผิด แต่อันนี้กุหลาบเลยแน่นอนเพราะเราสูงขึ้นเรายาวขึ้นเราใหญ่ขึ้นค่ะ แต่ทั้งพีผัดซื้อมาพร้อมกันเลยค่ะ ก็บอกว่าเป็นกุหลาบเลยคือกันแต่มีเลยมียาวมีใหญ่ <laughs> กุหลาบค่อย อืมโอ้งามคักพ่อแม่พี่น้อง จุ่มนี้เราเป็นหอมใหญ่ฝรั่งค่ะ คือว่าซื้อหอมแดงมาแล้วมันหมดนะคะ <laughs> หมดก่อน พาปุติดๆกันเลยค่ะโอ้งาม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  ซื้อเจอหลายๆค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งพ่อแม่พี่น้อง แล้วมองนี้ผ้ากะ เพาะสลัดแล้วก็ผ้ากะปุโทเซอร์แต่ว่าก็ยังมีเห็นค่ะ อ้อ อาจ อ่าแม่นบ่น้อมีแหน่เจอไปเลยค่ะ มองนี้ผ้าปุโทไว้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้อาจละเป็นโทนี่ นี่ แต่ก็มีแหน่เจอเป็นมะโทแขกนะคะผ้าปุมะโทแขกมองนี้ แล้วก็มองนั้นเป็น มันฝรั่ง มองนั้นเป็นที่ดินส่วนโตค่ะกับ บ้านเดียวค่ะ <laughs> ของลูกชายค่ะ <laughs> โอ้ยหญ้าค่อยก็กำลังขึ้นงามพ่อแม่พี่น้อง หญ้างวดนี้เป็น งวดที่สองที่ปุค่ะ ผ้ารู้ผ้าว่าอันนี้ต้องผ้าต้องถือเจอเพราะมันละมีมีสูงไปเลยค่ะหญ้างวดที่แล้วน่ะ เป็นหญ้าป่า คือคือผ้ามีจักนะคะกับผ้าก็คือหญ้าก็คือหญ้ามันเป็นหญ้าป่ามันละสูงค่ะ แบบเป็นหญ้าฮกๆนะคะ ก็เลยรื้อออกแต่ว่างวดนี้ถึงเราเป็นนั่นเลยก็ ไม่ได้ฮื้อออก เพราะว่า รู้รสชาติแล้วค่ะ ไม่นึกเลยว่ามันละเมยขนาดนี้ค่ะ ถ้ารู้ว่าละเมยขนาดนี้มีฮื้อค่ะ <laughs> แต่ได้ที่สุดผ้าก็เอ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มาอันนั้นมากระทกโลกค่ะ อยู่ซื้ออยู่ในเจ้าของเลยจำไม่ได้แล้วค่ะมากระทกโลกอันนี้ ผ้าเพาะพร้อมค่ะเอ้ยเป็นดอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ซื้อต้นมา เป็นดอกแล้วค่ะอันนี้ อยู่เฮิรนผ้ากระเพาะพ่อแม่พี่น้อง เพาะกำลังขึ้นค่ะ ผ้าเอาเมล็ดสด เอาเมล็ดสดมาเพาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาเมล็ดสดมาเพาะกำลังหื้นแล้วก็มีอันเสาวรสพร้อมค่ะ เสาวรสละเพาะยังไม่หื้น <laughs> เสาวรสละหื้นยะเพิ่นเว้าก็แม่นอีหลีค่ะยังไม่เห็นเลย แต่มาอันนี้ก็หื้นยะคือกันค่ะ ตกเดซี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สมัยตะกี้พานะมักมักซื้อเดซี่นะคะ บางท่านเพิ่นว่าโอ๊ย เดซี่อ๋อ อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาอันนั้นค่อย มาอัน มาเผลอ อันนี้โคตรโคตรอาหาร <laughs> โคตรอาหารต้นไม้หมดแล้วค่ะ มาอันอันสตรอเบอรี่พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย คืออ้อเฮืองามแท้ อันนี้ของปีที่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทนทาน ทนทานคักหลายเบิ่งแหน่อ้อมาเต็มเลยบาดนี้ อ้าว คือคักแท้ อันปกติผ้าเอาลงอันเสื้อดินไว้แต่นี้ผ้า เอาอ้อเสื้อกระถางพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เป็นมะคู่ก่อพ่อแม่พี่น้อง ติดมะคู่กระถาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบิ่งแหน่ กระถางน้อยกระถางในติดหมดค่ะ โอ้ยนั่นนี่แล้วมันซื้อเจอพ่อแม่พี่น้อง คือผ้าเว้าเลยก็ซื้อเขานี่ไม่ได้แพง จักราสเบอร์รี่จักแบล็คเบอร์รี่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งมะมัน <laughs> ถ้าเบิ่งตอนมันเป็นมะค่ะ มองนี้คือตายเนาะอันนี้กับมะราสเบอร์รี่กันค่อยมาลงไว้คือตายเนาะลงไว้หลายขนาดได้เลย อ๋อไม่ตายไม่ตายน่ะโอ้ยหญ้ามันหลายด้วยเด้อันนี้อันนี้แมสอันนี้แมส หญ้ามันหลายก็เลยจำไม่ได้ แล้วย้างไปเบิ่งอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ป่าค่ะเห็นบ่ดอกขาวๆน้อยๆอันนี้สตรอเบอรี่ป่าค่ะ ไม่ได้ปุนะปีหน้าได้กินแน่นอนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ปีหน้าได้กินแน่นอน กำลังอ้อ อยู่ในอยู่ในป่าโหยมาแล้วค่ะ ต้องพาหากระโปงเพราะว่าภาพ ว่านในไว้พ่อแม่พี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็น อันเพลวะ กระเทียมฝรั่งนะกระเทียมป้าค่ะ <laughs> กระเทียมฝรั่ง อันน่ะ ผักเส้นฝรั่งค่อยโอ้ปีหน้าปีหน้าเจอกันค่ะ ปีนี้ก็ได้กินเพราะว่า เพิ่นหาก็ออดซะ โอ้ งามงามคักคัก เดซี่เดซี่ สมัยตะกี้มักหลายๆดอกเดซี่ซื้อเดซี่นี่ มักดอกมันพร้อมมักซื้อมันพร้อม อย่าเป็นซื้อเป็นเดซี่ มีอัน ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่นว่า มัน เดซี่เดซี่มันของจองกับเลซี่ว่าซั่น ก็ย่ามันดอกไม่ต้องไปเอาดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ย ดอกหลายขนาด แพ้พันธุ์ แพ้พันธุ์เร็วพ่อแม่พี่น้องเลยนะ ในสวนเขาน่ะมีแต่หญ้า ค่อยเก็บมีวาดมีไหวพ่อแม่พี่น้องจักละเอ็ดนั่นแหละ เอ้ย ซื่นเจอ ซื่นเจอ มะ อันเพล มะเขือเคือพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าผ้าไม่ได้เฮิรนมะเขือเคือ มะองุ่น มะองุ่นมีสามต้นค่ะ อันนี้ก็คือว่าเป็นมะอันนั้น มะกีวี อันนี้ดอกไม้ที่เอามานำค่ะ อันนี้เป็นดอกดาเล่ค่ะ ดาเล่ดอกใหญ่พันธุ์ใหญ่ ดาเล่มีหลายชนิดหลายสีหลายพันธุ์หลายอย่างขนาดค่ะ ดอกดาเล่ อันนี้ก็จักดอกไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมา อันนี้พาเรามาปลูกอยู่นี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาย่างเลาะสวนน้ำกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สดชื่นเจอหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ